ทำบุญเหนียวหนี้ เสียงรถแห่บรรเลงดนตรี ขับกล่อมขบวนแห่กฐินไปตามทางรอบโบสถ์วัดหนองบง สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ขบวนแห่ ที่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ แต่มีหนึ่งคนที่ดึงดูดความสนใจเป็นพิเศษ นั่นคือ เขา คนที่เคยยืมเงินไป เมื่อหลายเดือนก่อน เพื่อนร่วมงานที่เห็นเขา ต่างพากันซุบซิบ กระซิบกันถึงท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสของเขา ที่เข้าร่วมงานบุญครั้งนี้ ทั้งๆที่ยังคงค้างหนี้เงินก้อนโตอยู่ เห็นไหม ทำบุญใส่ชุดใหม่เอี่ยมเลย แต่หอนี้ยังไม่คิดจะใช้คืนสักบาท เพื่อนคนหนึ่ง เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงตำหนิ เขาให้เรายืมเงิน โดยไม่คิดดอกเบี้ยนะ ดีแค่ไหนแล้ว อีกคนหนึ่งพยายามจะแก้ต่าง แต่การที่เขาช่วยด้วยใจจริง แล้วเรายังไม่คืนหนี้ มันก็ไม่ถูกต้องนะ เห็นหน้ามันแล้ว มันเจ็บใจจริงๆ เพื่อนสาวพูด พลางชี้ไปยังชายวัยกลางคน ที่กำลังหยิบเงินใส่บาตรกฐิน ทำบุญใส่ชุดใหม่เอี่ยม แต่นี่ที่กูให้ยืมไปเมื่อปีที่แล้ว ยังไม่เห็นวี่แววจะได้คืนเลย มันก็บอกว่าจะทยอยคืนนี่นา ฉันพยายามจะแก้ต่างให้เพื่อน แต่ในใจก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน บอกตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้คืนสักที แล้วชุดใหม่นี่มันซื้อมาจากไหนกันแน่ เพื่อนสาวถามเสียงแข็ง ฉันนึกย้อนไปถึงตอนที่เพื่อนคนนั้นมาขอเงินยืม ฉันจำได้ว่า ตอนนั้น เขาบอกว่า ธุรกิจขาดทุนและจำเป็นต้องใช้เงินด่วน ฉันรู้สึกสงสาร เลยยืมเงินให้โดยไม่คิดดอกเบี้ย แต่ดูเหมือนนะว่า เขาจะใช้เงินไปกับอย่างอื่นเสียมากกว่า เอาน่า วันนี้เป็นวันทำบุญ เราอย่าไปคิดมากเลย ฉันพยายามเปลี่ยนเรื่อง ทำบุญ ก็ทำบุญเถอะ แต่ทำไมคนที่ทำบุญถึงได้ใจดำขนาดนี้ เพื่อนสาวบ่นอุบอิบ ฉันเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง ฉันเห็นรอยยิ้มของเขา แต่ในรอยยิ้มนั้น กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ฉันสงสัยว่าจริงๆแล้ว เขาคิดยังไงกับเรื่องนี้กันแน่ ที่มา หนุ่มกบ เค โอ โอ เค เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุญกฐินบ้านหนองบง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกฐินสามัคคี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำบุญ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัดแบนน่องบอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคราช เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำบลด่านใน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุญใหญ่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมร่วมสร้างกุศล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัดบ้านหนองบง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่านขุนทด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกฐินวัดบ้านหนองบง ห้า ข้อคิดจากเรื่อง ทำบุญเหนียวหนี้ เรื่องราวที่เล่ามานี้ สะท้อนให้เห็นถึงหลายมิติของชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ บุญ และหนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่คนไทยให้ความสำคัญมาโดยตลอด จากเรื่องนี้ เราสามารถสรุปข้อคิดสำคัญได้ ดังนี้ ดอกจันบุญไม่ใช่เครื่องล้างบาป การทำบุญเป็นการสร้างกุศล แต่ไม่ใช่เครื่องมือในการล้างบาป หรือความผิดที่ได้กระทำลงไป การกระทำที่ไม่ดี เช่น การไม่คืนเงินที่ยืมมา ก็ยังคงเป็นความผิดอยู่ ไม่ว่าจะทำบุญมากแค่ไหน ดอกจันความจริงใจสำคัญกว่า การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์และจริงใจ ย่อมได้รับผลบุญที่ดีกว่า การทำบุญเพียงเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคม ดอกจันหนี้สิน เป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ การกู้ยืมเงินมา ควรมีความรับผิดชอบในการชำระหนี้คืน ตามที่ตกลงกันไว้ การไม่ชำระหนี้ เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น ดอกจันความเห็นแก่ตัว เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวของบางคน ที่พร้อมจะทำบุญ แต่กลับไม่ยอมชำระหนี้ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลในจิตใจของบุคคลนั้น ดอกจันความสำคัญของความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ เป็นคุณธรรมที่สำคัญในการดำเนินชีวิต การเป็นคนซื่อสัตย์ จะทำให้เรามีความสุขใจ และได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น สรุป เรื่องราวนี้ เป็นตัวอย่างที่เตือนใจให้เราทุกคน ตระหนักถึงความสำคัญขององค์การทำความดี การมีจิตใจที่บริสุทธิ์ และการมีความรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่เราได้กระทำลงไป การกระทำของเราทุกอย่าง ย่อมส่งผลต่อผู้อื่นและตัวเราเองเสมอ